เธอจะลงเล่นน้ำจริงๆเหรอปิ่นมุก เธอเป็นประจำเดือนนี่ ไม่เป็นอะไรหรอกนะแค่นี้เอง
โอ้โหลงมาเลยเพื่อนๆ
ไอ้ดิแชมป์เร็ว เอ้าปิ่นมุก ทำไมไม่รีบลงมาไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ก็ได้ก็ได้ <laughs> ทุกคนมาเล่นน้ำกันเถอะ
เฮ้ยทำไมน้ำเป็นสีนี้
เฮ้ย วันนี้อากาศร้อนจังเลยนะพวกเรา ไปเล่นน้ำกันเถอะ
ใช่ใช่รีบพาฉันไปได้แล้ว ฉันอยากตัวเปียก
แต่วันเนี้ยฉันเอาแว่นตาว่ายน้ำมาด้วยนะ
เอ้าแต่ทำไมอ่ะนายไม่เอาผ้าเช็ดตัวมาด้วยล่ะคุณเอ็น
โอ้ยก็อากาศมันร้อนจะตายอ่ะ เล่นเสร็จแล้วกลับบ้านไปเลย
พูดมากนะอ้นเอ็น ฉันอยากลงน้ำแล้ว ไปกันเถอะ
ไปแชมป์
เธอจะลงเล่นน้ำจริงๆเหรอปิ่นมุก เธอเป็นประจำเดือนนี่ ไม่เป็นอะไรหรอกนะแค่นี้เอง เพื่อนไม่รู้หรอก ไปกันเถอะ
โอ้โหลงมาเลยเพื่อนๆ
ไอ้ดิแชมป์เร็ว เอ้าปิ่นมุก ทำไมไม่รีบลงมาไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ปิ่นมุก อาจจะกลัวน้ำเย็นก็ได้
อ้าวแต่ไหนแต่ไรอ่ะปิ่นมุก ชอบน้ำเย็นไม่ใช่เหรอไม่ใช่เพราะเหตุผลอื่นหรือเปล่าอ่ะปิ่นมุก
เบิร์ดแลนด์นี่นายสงสัยเพื่อนเหรอ เพื่อนเขาอ่ะแค่กลัวน้ำเย็น เข้าใจไหม
ปิ่นมุก รีบลงมาเถอะ ก็ได้ก็ได้ <laughs> ทุกคนมาเล่นน้ำกันเถอะ
เฮ้ยทำไมน้ำเป็นสีนี้
เฮ้ย เหมือนสีเลือดเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยวฉันอะ ดำลงไปดูเองนะ เฮ้ย เลือดปิ่นมุก
ปิ่นมุก นั่นเลือดเธอเหรอ
เพื่อนๆ ฉันขอโทษ วันนี้ฉันเป็นประจำเดือนน่ะ เพราะฉันกลัวว่าพวกเธอจะโกรธฉันที่ฉันไม่เล่นน้ำด้วย ฉันก็เลยต้องลงเล่นน้ำน่ะ
พวกเราอ่ะไม่โกรธไม่เกลียดเธอหรอก ขอแค่เธอบอกเราอ่ะ
ไว้วันหน้าค่อยมาเล่นก็ได้ปิ่นมุกขึ้นไปพักเถอะเพื่อน
ใช่ใช่ปิ่นมุก เธอขึ้นไปพักเถอะ คนอื่นเขาไม่ว่าเธอหรอก
ไอ้ยาใช่ใช่
ขอบคุณมากเพื่อนๆ เฮ้ยใบหยกเป็นอะไรเนี่ย
ไม่รู้สิ ฉันปวดหัวน่ะ น่าจะเป็นประจำเดือน
เป็นประจำเดือนทำไมไม่พักอยู่บ้านเล่ามาเล่นกับเพื่อนทำไม
อ้าวปิดมุกประโยค
ไปเล่นซ่อนแอบกัน นี่อะไรอ่ะ
นั่นเลือดนี่เหมือนเลือดเลยอ่ะ
โอ้ย
นั่นไงใบหยก
ใบหยกเลือดออกอ่ะเย้ใบหยกเลือดออกใบหยกเลือดออก
ใบหยกเลือดออกใบหยกเลือดออก
อย่า เอาเลยแชมป์
เบิร์ดแลนด์น่ะนายขี้โกงอ่ะนายตัวสูงกว่าฉัน
ใครบอกให้นายไม่ดื่มนมโรงเรียนแล้ว
เฮ้ยวันหยุดทั้งทีมาเล่นบ้านเพื่อนกันเถอะใบหยก เฮ้ยใบหยกเป็นอะไรเนี่ย
ไม่รู้สิ ฉันปวดหัวน่ะ น่าจะเป็นประจำเดือน
เป็นประจำเดือนทำไมไม่พักอยู่บ้านเล่ามาเล่นกับเพื่อนทำไม
เฮ้ยเสียงใครอ่ะ
สงสัยละเป็นปิ่นมุกใบหยกแน่เลยแชมป์
อ้าวปิดมุกประโยค
ทำไมไม่เข้าไปเล่นในบ้านล่ะไปเล่นซ่อนแอบกัน
ฮะ
เออ ก็ได้ก็ได้ปะปะ
แล้วใครจะเป็นคนหาล่ะ
เดี๋ยวฉันน่ะเป็นคนหาเองเพราะฉันน่ะเป็นเจ้าบ้านพวกเธอน่ะไปซ่อนเลยนะเดี๋ยวฉันน่ะจะนับอยู่ตรงนี้
ได้
จะหาแล้วนะทุกคน เหมือนได้กลิ่นแชมป์เลยอ่ะ เหมือนได้กลิ่นแชมป์อยู่แถวนี้เลยอ่ะ แชมป์อยู่ไหนนะ เอ้าโป้งแชมป์
โอ้ยเบิร์ดแลนด์
ฉันหานายเจอก่อน นายแพ้ตาหน้าน่ะนายเป็นนะ
ก็ได้
นายน่ะช่วยฉันหานะแชมป์ปิ่นมุกใบหยกน่าจะหลบอยู่แถวนี้แหละ
ทำไมเกมมันยาวจังเลยอ่ะ
อาจารย์เอ๋อาจารย์เอ๋โป้งปิ่นมุก
โธ่เบิร์ดแลนด์แดนมหัศจรรย์
เหลืออีกคนเดียวแล้วพวกเธอสองคนน่ะต้องพาฉันหานะ
ได้ เฮ้ย
นี่อะไรอ่ะ
นั่นเลือดนี่เหมือนเลือดเลยอ่ะ
ตามรอยเลือดนี่ไปกันเถอะ
นั่นไงรอยเลือด
หรือว่าจะเป็นเลือดใบหยกกันนะ
โอ้ย
นั่นไงใบหยก
นั่นใบหยกเลือดออกอ่ะเย้ใบหยกเลือดออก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 นี่หนู
ใบหยกเลือดออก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 
คุณพ่อ
ไปว่าเพื่อนเขาแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย พวกหนูไปว่าเขาแบบนี้ได้ยังไงลูก ฮะ เขาน่ะแค่เป็นประจำเดือน มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะลูก ผู้หญิงทุกคนน่ะเขาเป็นกัน หนูไปล้อเลียนเพื่อนแบบนี้ เดี๋ยวเพื่อนก็อาย เพื่อนก็เสียใจแย่หรอก ทำตัวแบบนี้ สักวันจะไม่มีคนคบนะลูกนะ อย่าทำกับเพื่อนแบบนี้ อย่าทำร้ายเพื่อนด้วยคำพูดที่ไม่ดีนะลูก
ครับคุณพ่อ ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ
ผมด้วยครับคุณนา
เอาอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ ไปไป ไปซื้อผ้าอนามัยมาให้เพื่อนเดี๋ยวนี้เลยไป
อุ๊ย อะไรเนี่ยใบหยกไม่ได้เรื่องเลย เธอเนี่ยทำให้ฉันหงุดหงิดจริงๆเลยใบหยก จะไปไหนก็ไปไป
ปิ่นมุกเขาเป็นอะไรของเขาเนี่ยหงุดหงิดตั้งแต่เช้าแล้วอะ
โอ๊ย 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 เฮ้ย นี่เลือดนี่ อุ๊ย อะไรเนี่ยใบหยกไม่ได้เรื่องเลย
เฮ้ยฉันขอโทษ ฉันไม่เห็นสายยางอะ
เฮ้ย เธอเนี่ยทำให้ฉันหงุดหงิดจริงๆเลยใบหยก จะไปไหนก็ไปไป
อ้าวแต่พ่อบอกว่าให้เรารถช่วยกันไม่ใช่เหรอปิ่นมุก
ก็ได้ก็ได้ เอานี่ เธอเป็นคนลดก็แล้วกันนะ
ก็ได้ปิ่นมุก
เฮ้ย ใบหยกอะไรเนี่ย ออกมานี่เลยฉันจะลดเอง จะไปไหนก็ไปไป
เฮ้ย ปิ่นมุกเขาเป็นอะไรของเขาเนี่ยหงุดหงิดตั้งแต่เช้าแล้วอะ
เฮ้ย หงุดหงิดเว้ยหงุดหงิด เป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย ทำไมรู้สึกเจ็บท้องอ่ะ โอ๊ย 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 เฮ้ย นี่เลือดนี่ หรือว่าฉันจะเป็นประจำเดือนเหมือนที่ครูสุขศึกษาบอกเนี่ย เฮ้ย ไม่นะ โอ๊ย ไปซื้อผ้าอนามัยมาใส่ดีกว่า กลัวพ่อแม่และใบหยกมาเห็นจังเลยอ่ะ เอ้ย นี่เหรอเนี่ย ประจำเดือนเราเต็มผ้าอนามัยหมดเลย ต้องเปลี่ยนอีกเรื่อยๆเหรอเนี่ย ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
ใบหยกดูอะไรลูก
ดูปิ่นมุกค่ะพ่อลับๆล่อๆมากเลยอะ
อีเลือด เฮ้ย เอาไปทิ้งดีกว่า
ใช่จริงๆด้วย ไป เดี๋ยวพ่อพาไปดูใกล้ๆมุกทำอะไรลูก
เฮ้ย คุณพ่อ
พ่อเห็นนะเมื่อกี้จะเอาอะไรมาทิ้งอ่ะ ของผิดกฎหมายหรือเปล่า ฮะ ใบหยกไปเอามาดูสิ
เอามาให้ดูเลยปิ่นมุก
เฮ้ย
ไหนคืออะไร
เลือดนี่ ปิ่นมุกฆ่าคนค่ะคุณพ่อ
ไม่ใช่ลูก นี่มันผ้าอนามัยประจำเดือนนี่ปิ่นมุก หนูเป็นประจำเดือนน่ะ หนูไม่เห็นต้องอายเลยลูก มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะลูกนะ ถ้าเจ็บท้องหรือว่าเป็นประจำเดือน ให้บอกพ่อบอกแม่ เราจะได้หายาให้กิน และจะซื้อผ้าอนามัยให้ ไม่จำเป็นต้องอายเลย เรื่องแบบนี้ ไม่มีใครเข้าล้อกันหรอกลูก
วายปิ่นมุกเป็นประจำเดือนวายวายวาย
ใบหยก
คุณพ่อ
ไม่มีใครเขาล้อกันหรอกลูก นอกจากคนที่สติไม่ดีนะลูก เอาไปทิ้งซะนะลูกนะ แล้วถ้าเป็นประจำเดือนอีกทั้งสองคนเลย ให้บอกพ่อบอกแม่จะได้ช่วยกันแก้ปัญหานะลูก
ค่ะคุณพ่อ คราวหลังหนูจะบอกพ่อบอกแม่แล้วค่ะ
ดีมากลูกดีมาก
ดื่มเหล้ามันขมมาดื่มนมกันดีกว่า ต่อให้จะเสียน้ำตาแต่ร่างกายเรามันต้องดีก่อน ดื่มเหล้ามันขมมันไม่ดีหรอกน้องๆปิดไฟแล้วดื่มนมนอนรับรอง